อืม
อ่ะคราวนี้
ก็
ทีนี้
โฟกัสกลับมาที่เรื่องหมวกของพวกเรา3คนที่ใช้
ต่อ
อ่า
นะครับตอนหลังมันใจตรงกันหรือไงไม่รู้ทำไมมันได้สีดำกัน <laughs> ทุกคนเลย
ดำใช้ไปไปมามันกลายเป็นดำไปซะงั้น
เอาจริงๆผมอยากได้ที่มันถ้าเป็นเดินทางนะ
ชอบสีสว่าง
ผมอยากได้สีที่มันสว่าง
อ่า
อ่าครับ
สีขาวสีส้มสีเหลืองสี
ใช่ สะท้อนแสงอะไรอย่างเงี้ย
ที่มันใช่ที่มันมีสะท้อนแสง
เขียวเขียวอ่อนอะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่ามันจะสังเกตง่ายมันจะมองเห็นระยะไกลได้ง่ายครับ
มองระยะไกลแล้วมันเห็นชัด
อืม
แต่ว่าด้วยความที่ เราเองเนี่ย ไม่ได้ขี่รถคันเดียวพี่
อืม
สมมุติถ้าเราใช้รุ่นสีขาวเราใส่หมวกขาวมันจะสวยมากมันจะกลมกลืนแต่ด้วยความที่เราก็เปลี่ยนรุ่นรถเปลี่ยนสีรถมาเรื่อยๆฉะนั้นจะเอาสี
อืม อ่าฮะ
standard สักอันหนึ่งที่แบบว่าให้มันกลมกลืนกับทุกสีมันก็น่าจะเป็นสีกลางๆแบบนี้นะครับแล้วบังเอิญว่า
ใช่
มันสีขาวมันไม่มี
อืม
ก็น่าหายากนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้ไงก็ไม่ค่อยทำสีขาว standard ออกมาแต่สีดำกลายเป็นสียอดฮิตนะครับตัวนี้ของผมก็เป็นสีดำด้านตัวนี้จะเป็น
ไม่ค่อยทำกัน
ไม่ใช่คาร์บอนนะสองใบนี้จะเป็นคาร์บอนแต่ตัวนี้น้ำหนักจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ สังเกตว่าพวกเราจะใส่หมวกแบบ full face ปิดคางทุกคนเลย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เหตุผลอะไรพวกท่าน
ก็
หนึ่งเลยไม่ต้องอะไรเลยความปลอดภัย
หมวก
มาอันดับแรกเลย
จะบอกว่าทริปนี้เราขี่ Yamaha Grand Filano Hybrid มา
ถึงจะเป็นรถ
ซึ่งเป็นรถ
ออโตเม ติก
small size
ใช่ครับ
อ่าเล็กๆอืม
automatic แล้วก็ความเร็ว top speed ไม่เกิน 100 แล้วขี่นุ่มนวลมากขี่ช้าๆไปเรื่อยๆแต่เราก็ใส่
ใช่ครับ ถูก แต่เราก็ยังเลือกที่
full face เพราะอะไร
ใช่
เพราะว่าการเดินทางไม่ว่าอะไรก็แต่เรามีเครื่องป้องกันเนี่ยที่เราใช้เนี่ยโดยเฉพาะอาชีพอย่างเราหรือว่าคนทั่วไปอะไรก็แต่อย่าคิดว่าขี่ใกล้ๆสั้นๆใส่หมวกอะไรยังไงก็ได้ไม่ใช่นะครับคือถ้าเรามีเครื่องป้องกันที่ดีก็ใช้มัน
คราวนี้ ผู้คนใช้เหมือนกันก็คือ full face นะครับเต็มใบนี้มาดูฟังก์ชันของหมวกแต่ละใบก็ได้ว่าแต่ละคนเนี่ยใช้อยู่อ่ะมันตรงไหนที่แบบว่าชอบใจแล้วก็แนะนำเพื่อนๆได้ว่าเฮ้ยตรงนี้ มันคิดว่าถ้าเราจะเลือกหมวกสักใบอ่ะมันควรจะมี
อืม
อืม
พลสิทธิ์ครับ
ครับผม
มานี่เอ๊ะนี่รุ่นนี้มันมี option เป็นเขาด้วงด้วยนะครับ
เขาเลือก <laughs>
ใช่ไหมเนี่ยอันนี้แถมมากับหมวกป่ะ
เป็นอุปกรณ์
ไม่ใช่นะ
เป็น
อันนี้อุปกรณ์เสริม
เป็นอุปกรณ์
อันนี้แมงกวางครับ
เป็นอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการถ่ายทำเป็น
เป็นด้วงนะเป็นด้วง แถวบ้านเรียกแมงคามแมงคาม
<laughs> คือหลักๆเลยที่ผมจะเลือกหมวกก็คือหนึ่ง ใส่แล้วมันพอดีหัว สองชิวจะต้องไม่หลอกตาอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราขี่รถระยะทางไกลๆ เราใช้สายตาเยอะถ้าเราใช้ชิวที่มันไม่เคลียร์จริงเงี้ย
ใช่
มันปวดตามันปวดตาแล้วมองอะไรแบบแต่ไม่เคลียร์เลย
ใช่ ถูก
แค่หลุมแค่อะไรแค่เนี้ยเรามองเห็นเรามองไม่ชัดน่ะ
เพี้ยนไปหมดอะ
มันก็ถูกมันก็เพี้ยนไม่หมดแล้วนี่คืออันดับแรกที่ผมจะต้อง
ลองดูก่อน
เลือกหมวก นะครับส่วนช่องระบายอากาศอะไรเงี้ยคือมันแล้วแต่ option และอันนี้ผมไม่ซีเรียสแล้วอีกอย่างที่ผมเห็นหลายคนพูดก็คือในเรื่องของการที่ลมเข้าเยอะๆบางรุ่น
มันเย็นดี
นิสัย
คือหมวกทุกใบมันมีลมที่มันจะมันช่องการระบายอากาศมันแน่นอนมันจะมีเสียงลมเข้า
การระบายอากาศ
เล็กน้อยอยู่แหละแต่ว่าบางรุ่นเนี้ยมันเว้าเยอะเว้าน้อยอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ การดีไซน์
ตามหลักพลศาสตร์
ใช่
นะ
นะครับแค่นั้นเองบางทีอย่าไปซีเรียสเยอะว่าเอ้ยลมโอ้ยบางท่านเห็นบอกว่า หมวกรุ่นนี้โอ้ยลมเข้าเยอะจังไอเราไปใส่หรือว่าเราไม่เซ็นไม่พอ อันนี้ไม่ซีเรียสครับก็มันมีอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาสร้างช่องระบายอากาศมาให้เรา
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นการเลือกหมวกหลักๆของผม
ครับ
สองอย่าง
อ่าฮะ
หลักๆแค่นั้นเอง
ครับ
เรื่องของการระบายอากาศเนี่ยมันมีเหตุผล2ข้อที่หมวกต้องทำขึ้นมาเนี่ยคืออันดับแรกถ้าเราอย่างบ้านเราเนี่ยมีฝนตกฟ้าร้องอะไรเงี้ยเคยสังเกตไหมว่าบางทีเราขี่แล้วมันเป็นฝ้า
อืม
นะเป็นฝ้าทำไมไม่ใช้ครีมกวนอิมทา รักษาไม่หายไม่รู้จักกวนอิมอีก
นั่น ยังไงแวะไปนู่นอีก
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นฝ้า
ไม่
เดี๋ยว
นะครับ
เคยได้ยินเลยอ่ะ
พอเป็นฝ้าปุ๊บเนี่ย
อันนี้กาบินกา
เป็นฝ้าเพราะว่า
กาเลย
อุณหภูมิภายในหมวกกับภายนอกหมวกเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันมันทำให้เกิดฝ้าใช่ไหม
อ่าฮะ
ทีนี้มันเลยต้องมีช่องระบายอากาศเพื่อทำให้อุณหภูมิมันเท่ากันลดฝ้าลงใช่ไหมข้อที่1ข้อที่2คือบ้านเราบางทีมันเป็นช่วงเมืองร้อนแดดร้อนอากาศอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
ขี่นานๆกลางแดดเที่ยงๆเปรี้ยงๆเนี่ยมันก็โห เหงื่อท่วมหัวอย่างนี้ดีกว่ามันก็ต้องมีช่องระบายอากาศ
ต้องระบายอากาศให้มันหน่อย
ต่อมาพี่ประสานครับ
ครับ ก็เรื่องคุณสมบัติของหมวก เป็นหลัก นะครับเราซื้อหมวกแต่ละ มองคุณสมบัติก่อนราคาทีหลัง
อืม
เอางี้ดีกว่า
ครับ
นะครับมองคุณสมบัติเพราะว่าหนึ่งหมวกที่เราใช้งานเนี่ยเราใช้สำหรับ on road ทั่วไปเดินทางทั่วไปเนี่ยผมเลือกหมวกเลยคือหนึ่งเรื่องดีไซน์ สองน้ำหนัก สามเรื่อง คุณภาพในการใช้งานนะครับอย่างตัวนี้ Shark ที่ผมใช้อยู่ใบนี้นะครับคือเป็นคาร์บอน
ครับ
นะครับเลือกคาร์บอนเพราะว่าเรื่องน้ำหนัก
เบาเบา
มันเบา เราเดินทางบางทีเราขี่รถเนี่ยวันนึง700โลอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รถมันมีหลายลักษณะที่เราขี่
อือฮึ
บางรุ่นเนี่ยมันก้มหมอบบางรุ่นก็ต้องนั่งตัวตรง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยงั้นมันจะมีผลนะครับกับการแบกน้ำหนักโดยเฉพาะเรื่องคอของเรา
ใช่
แรงกดของลมอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเลือกคาร์บอนเพราะมันน้ำหนักเบานะครับ
ใส่แป๊บๆไม่เป็นไรไงแต่ถ้าใส่นานๆอ่ะโอ้โห
ครับ
เรื่องอะไร
สองเรื่องของดีไซน์ของและภายในของหมวก บางรุ่นเราเห็นดีไซน์ภายนอกสวยงามจริงแล้วไม่ได้ลองใส่คือขนาดหัวคนเราเนี่ยไม่เหมือน
อืมอืมอืม
ใส่ไม่ได้
กันรูปแบบหัวนะครับ
อืม
หมวกยี่ห้อเดียวกันนะครับแต่คนละรุ่นต่างรุ่นกันเนี่ย
ต่างรุ่นกันอ่าใช่ใช่
ผมเคยใส่ผมเคยซื้อยี่ห้อนี้แล้วผมชอบมากผมใส่แล้วมา
อ่า ครับ
ใส่ไม่ได้
ซื้ออีกรุ่นหนึ่งก็ใส่ปรากฏว่าใส่แล้วปุ๊บไอ้ช่วงขนาดหัวไม่เท่ากันครับ
ครับ อืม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 
มันบีบ
ใส่ไม่ได้
พอมันบีบมันเจ็บพอเจ็บเวลาเราขี่ไกลๆเนี่ยโอ้โหทรมานมากเรื่องการขี่รถมันเครียดนะครับเพราะฉะนั้นก่อนซื้อหมวกทุกครั้งต้องลอง
ใช่ใช่ เนาะ
ให้พอดี
ต้องลองครับ
มันเป็นอุปกรณ์ที่อย่าฝากซื้อหรืออย่าซื้อออนไลน์เลย
นะครับ
นะครับ
ถ้าไม่ใช่ตัวที่เคยใช้
ใช่
มันต้องรอใส่แล้วไม่ได้ไซส์หัว
จริงๆนะ
นอกจาก
นี่แค่กิโลเดียวรู้เรื่อง
ใช่
อืม
นอกจากขอบไอ้ข้างบนขอบหัวเลยนะขนาดหัวของเราไม่เท่ากันเลยนะ
ครับแก
ลักษณะรูปหน้า
ตรงแก้มมัน
ที่ ช่วงเว้าของหู
แก้มบีบ
นะครับ
อืม
ตรงนี้สำคัญ
แก้ม
บางคนใส่บางรุ่นเนี่ย ด้วยบางคนหน้าใหญ่
หน้าอ้วนหน้าเล็กหน้าเลี้ยว
ใส่ปุ๊บแล้วมันติด มันช่วงเว้าของหูนี่ไม่พอ หูมันพับ
ครับ
มันเจ็บนะครับ
อืม
ขี่นานๆแล้วก็ทรมานเหมือนกัน คุณจะไม่มีความสุขเลยกับการใช้หมวกรุ่นนั้น
ใช่ใช่
นั้น ต้องเลือกเนี่ยภายในให้ดี หลังจากนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยก็เป็นเรื่องของ option ภายนอกที่เรามองแล้ว
อ่า อ่าฮะ
รุ่นนี้ที่เลือกเพราะว่า นอกจากมีชิวใสแล้วเนี่ย ก็ยังมีเลนส์ ข้างในเป็นแว่นด้วยนะ นี่ครับ
นี่อ๋อเป็นชิลกันแดด
ตัวนี้ด้วย เพราะว่า
กันแดดอยู่ชั้นใน
เรา ผมมีปัญหาเรื่องตาและเรื่องแพ้แสงนะครับต้องใช้ชิวดำเป็นส่วนใหญ่
ครับ
แต่ทีนี้ว่าเวลาเราเดินทางเนี่ยบางทีมันเลี่ยงไม่ได้ต้องเดินทางกลางคืนด้วย พอชิวดำมันจะมีปัญหาเรื่องระยะการมองเห็นมันสั้นลงนะครับ
ถูกถูกถูก
ก็เลยต้องเลือกรุ่นที่มี เดี๋ยวนี้ชอบมากคือหมวกมันมีทั้งสองอย่างไง
จะมีชิว
อ่า
ให้เราใช้ด้วยได้ด้วย
ซ้อนขึ้นมาให้ด้วย
ใช่
พอกลางคืนปุ๊บเราก็ใช้ชิวใสธรรมดา นะครับ แล้วก็ ถัดมาอย่างที่บอกครับ ก็คือเป็นเรื่องของ รูปแบบดีไซน์แล้ว และการใช้งานอื่นแล้ว ฟังก์ชันอื่นแล้ว รุ่นนี้มีระบายลมทุกอย่างนะฮะมี
ครับ
ที่ชอบมากที่สุดก็คือว่าเปิดช่องระบายลมแล้วเนี่ย ลมมันไม่ตีม้วนเข้าไปข้างใน ฝุ่นมันไม่เข้าตาเรานะครับ
อืม
บางรุ่นเนี่ย ระบายลมจริงแต่ดีไซน์ไม่ดี ลมเข้ามาเต็มไปหมด รวมถึงฝุ่นด้วย
อืม
ฝุ่น
เล็กๆด้วย แล้วลองคิดดูว่าขนาดขี่รถด้วยความเร็วสัก100เนี่ย ขี่ๆไปกำลังกดไปปุ๊บ ฝุ่นเข้าตาแล้วอยู่ในหมวกอะแป๊กเข้ามาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะมือขยี้ตาหรืออะไรได้ทันทีนะ
ต้องจอด
ต้องเปิดชิลต้องอะไร แล้วแถมเราใส่ถุงมืออีกอะไรอีกเนี่ยมันเรื่องลำบาก เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องตัวนี้มันช่วยได้เยอะ
ครับ
นะครับ
อืม
ไม่ได้บอกว่ารุ่นอื่นไม่ดีหรือรุ่นนี้ดีที่สุดอะไรอย่างนี้นะเพียงแต่ว่าเลือกให้เหมาะกับการใช้งานของตัวเรา
อืม ใช่ครับเหมาะกับเลือกหมวกให้เหมาะกับตัวเองแค่นั้นเอง
ของผมเนี่ยก็เป็นรุ่นนี้ตอนหลังจะหยิบมาใช้บ่อยหน่อยส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น Bell Eliminator นะครับซึ่งหน้าตาเขาออกจะออกแบบก้ำกึ่งหน่อยนะเขาจะแปลกๆหน่อยแต่ว่า ดีไซน์ของเขาอ่ะ ถ้าใครที่สนใจนะผมแนะนำเลยคนที่ต้องการความสบายของช่องคาง ตัวเนี้ย มันให้ช่องคางที่ค่อนข้างจะกว้างส่วนพูดง่ายๆคือเวลาถอดเวลาใส่ มันไม่ขูด
อืม
ตัวเนี้ยนะมันไม่ขูดข้างแก้มข้างหูนะครับมันจะเป็นเหมือนหมวกแบบฐานเปิดนิดนึงนะครับ
แก้มใหญ่มีปัญหา
ใช่ไม่มีปัญหาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาออกแบบมาสำหรับนี่แว่นตา คือคนใส่แว่นตาซ้อนข้างในเนี่ย
อืม
ตัวเนี้ยมันจะมีช่องเสียบขาแล้วก็ช่องกว้างของหน้ามันเนี่ยสำคัญมันกว้างมากนะครับ
สำคัญ
ก็เลยตอนหลังอะใส่แล้วรู้สึกว่าว่ะมันบางทีเราไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์ทุกครั้งอะ
อืม
มันค่อนข้างยุ่งยากผมก็เนี่ยหยิบแว่นสายตามาอย่างรีบๆนะเรานัดกันเอ้ยพี่ไปเลยนะแล้วก็ปุ๊บมาเป็นใบเนี้ยค่อนข้างจะลงตัวนะครับ อีกอันนึงก็คือ เรื่องของฟองน้ำที่ทุกคนอ่ะมันสามารถเดี๋ยวนี้หมวกถูกหมวกแพงเหมือนกันหมด
เปลี่ยนได้
คือสามารถที่จะถอดทำความสะอาดได้อย่า
ใช่เปลี่ยน
ซักได้
ลืมทำความสะอาดด้วยแล้วกันนะครับ
ได้
อันนี้ชิลเนี่ยของผมมันจะเป็นสีดำเหมือนโพลสิตเลย
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ยถ้ามองผ่านกล้อง ที่เราถ่ายให้ดูนะครับ จะเห็นว่าดำก็คือดำอะดำเหมือนกัน แต่ในดำมันมีหลายหลายโทนนะครับ
อ่า
แล้วตัวเนี้ยมันเป็นดำแบบไม่ใช่ดำสนิทไม่ใช่ดำล้วน
ใช่ครับ จะโทนใสเนี่ย
มันดำที่สามารถจำที่เรากลับจากหาดใหญ่ได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
กลางคืนผมใส่ขี่ได้อะตัวเนี้ย
อ่า
คือเจอแสงไฟถนนแล้ว มันไม่ได้แบบเข้มซะจนแบบ drop แสงรอบข้าง 100%
ไม่เหมือนกับดำประหลอดที่ประหลอดไม่เหมือนกับดำทึบแบบทึบไปเลยอะไรเงี้ย
ใช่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  มันเลยกลายเป็นชิวดำที่สามารถขี่กลางคืนได้ระดับหนึ่งนะครับไม่ได้เคลียร์อย่างเลนใสแน่นอนแหละ
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้มซะจนทึบอันตรายนะครับ
อ่า
แล้วก็เนี่ยมันที่สำคัญก็คือเราใช้ทั้งหมดทุกใบที่เราเลือกเนี่ยเราใช้เป็น DD Ring นะครับ
ดีลิง
อ่า
เป็น DD Ring หมดเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่า
เป็นห่วงห่วง
เด็ดห่วง
หัวห่วง
ยังไงก็แล้วแต่นะ มันอยู่ที่ว่า คุณจะใส่หรือไม่ใส่หมวกกันน็อกอันนี้สำคัญสำคัญกว่าว่าคุณจะใส่หมวกอะไร
อืม
นะครับ ไม่จะใส่หมวกแบบไหนก็ตาม
นะฮะ
จะใส่หมวกที่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน ถูกบ้างแพงบ้าง ไม่ใช่ปัจจัย
ใช่
สำคัญที่ทุกครั้งก่อนจะหยิบกุญแจรถเนี่ย
ไม่ใช่ปัจจัย
กินหมวกกันน็อกก่อน
หยิบหมวกกันน็อกก่อน ดีที่สุดอะนะครับ ก็นะใส่สบายเน้นเรื่องของการใส่สบาย
ก็น่าจะฝาก
แล้วก็เรื่องระบายอากาศก็
อืม
อืม
ทั่วไปของผมนี่ basic มากนะรุ่นนี้มันจะไม่มีระบายอากาศที่แบบเป็นช่องเปิดปิดนะนี่นะครับ ยิงเป็นรูมาเลยครับนี่
มันเจาะถาวรมาเลยครับ
ตึ้งตึ้งตึ้งมาเลยครับเนี่ยคือถ้าต้องการความเย็นผมแค่ก้มหัวลง <laughs> ลมวิ่งตรงเลย
ถ้าใครเคย
ถ้าฝนตกก็จะแฉะนิดนึงนะครับ
ถ้าใครเคยดูหนังจีนสมัยก่อนนะมันก็เหมือนกับที่
เจ้าลิ้นเหรอพี่
เซาหลินเซาหลินรอยทูบรอย
เส้าหลินนะ
เจ้าลิ้นเหรอ
ทูบ หัว
อันนี้บอกครับคำนึงถึง ความปลอดภัยนะการใช้งานเป็นหลักนะถ้าพูดไปแล้วอ่ะเราใช้มันแล้วอ่ะนะของพวกนี้ ก็จะประมาณนั้นเนาะ
โอเคครับก็เป็นเรื่องของหมวกกันน็อก
ก็มาฝากกันไว้
หมวกกันน็อก
ที่พวกเราใช้ในการออกทริปกันเนาะ
อืม
ครับ
หรือว่าหรือใคร
ครับผม
ยังสงสัยในเรื่องอื่นๆในรายละเอียดอื่นๆนะหมวกกันน็อกนะจริงๆมันมีเรื่องคุยอีกเยอะเลย
จริงๆมัน เยอะทั้งวันนะ
เรื่อง ก็
คุยทั้งวันอ่ะคุย
คอมเมนต์มาได้
สอบถาม
ได้ทั้งวันอ่ะอันนี้ย่อแบบสั้นด้วย
คอมเมนต์มาบอก
ใช่ครับ
อันนี้แค่มาบอกเหตุผลก่อนว่าทำไมเราถึงเลือกอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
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 สำคัญต้องใส่สบายแล้วก็ หัวแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างที่พี่วสันต์บอกนะครับ
ไม่เหมือนกัน ใช่ครับ
ลองก่อนนะครับ
หัวไม่เหมือนกัน
แล้วก็ไม่ต้องไปตามเพื่อนเยอะ
ใช่
เชื่อตัวเองนะครับเชื่อตัวเองดีที่สุดเอาให้สบายเราไว้แล้วมันจะเดินทางมีความสุข
ถูก ใช่ดีดีที่สุด ใช่ครับ
เท้าใส่รองเท้าไม่พอดีเนี่ยจะไม่เป็นไรแต่หัวเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเนี่ยไม่พอดีไม่ได้นะครับ
แต่ หงุดหงิดมากบอกเลย
กิโลเดียวรู้เรื่องครับ ปวดหัวปวดขมับโอ้โหโดนมาแล้ว
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้
ฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะ
อ่ะโอเคครับสำหรับพวกเรา3 คนก็มีอะไรมาคุย
จุ๊บจุ๊บ
ให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้ส่วนเรื่องอื่นๆก็เดี๋ยวคิดอะไรออกเจอ
ครับ
ค่อยว่ากันใหม่
อะไรที่น่าสนใจก็จะมา
บอกเล่ากัน
บอกเล่ากัน
นะครับ
โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไว้ก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวเดินทางกลับแล้ว
สวัสดีครับ